คาเฟ่ลับเมนูเด็ดในอุดรที่คนบอกต่อจนไม่ลับตะลุยกินกับ Seagull Brand วันนี้นะคะ เราก็มาเอาใจใส่คาเฟ่บ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็คือพามาที่ร้านเบรที่อุดรเอาจริงๆตอนแรกลุ้นมากเลยนะว่าจะได้กินไหม เพราะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างมากว่าร้านเขาว่าคนเยอะต่อคิวยาวมากแม่และบุญกุศลที่เราได้ทำมานั้นก็ทำให้เราได้กิน นี่ก็เลยสั่งมาเลย4แก้วแบบจุกๆ เพราะว่าไหนๆก็ตื่นเช้าแล้วก็เลยเอาให้คุ้มเมนูแรกก็เป็นเมนูดังของเขา coconut latte นะคะ เวลากินก็จะต้องแบบคนๆก่อน แต่ขอแนะนำว่าให้พี่ที่ร้านคนให้เถอะค่ะ
อะไรนะหรอ
ในที่นี้ขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างอายรสชาติคือสมคำล่ำลือมาก ต้องบอกว่าอร่อยมากหอมมะพร้าวนุ่มแบบกาแฟเบาๆคือ love มาต่อกันที่มัทฉะ flower นะคะ อันนี้เข้มข้นหอมมะพร้าวคือเข้ากันสุดๆชอบมากรวดเร็วมากกับแก้วถัดไปที่ชื่อว่า Wake Up นะคะ เป็นเมริกาโน่ส้ม ขอบอกว่าเป็นส้มที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าอะไรเวลากินเข้าไปคือมันมีหลายมิติเขาใส่ว่าซันใช้ส้มหลายชนิดมากเด้อดี แก้วสุดท้ายแล้วจากกับชาไทยที่มีฟองนุ่มๆด้านบนนะคะ ร้านจะใช้เป็นชาอินโดที่ต้องหมักถึง 12 ชั่วโมง แล้วถึงจะคั้นออกมาเป็นหัวเชื้อกลิ่นคือจะไม่เหมือนชาทั่วไป ตัวชาจะอ่อนมากๆ กลิ่นชาก็หอมมากๆ สีชาก็เป็นสีออร์แกนิก บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คือเป็นกันเองสุดๆ feel เหมือนแบบตื่นมาแล้วก็มีชา มีกาแฟกินที่บ้าน เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อแล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำที่สั่งมาเนี่ยมาเทใส่แก้วเพื่อเก็บความเย็นกันเอาไว้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมมาตามรอยกันนะคะ เขาบอกว่าดีจริงๆ แล้วก็ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะกลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ขอโตกันเด้อ